อ้าวตามเรื่องหัวใจสีส้มบอกมีแดงครับผมนะโอ้โหมีม่วงจัดไปเต็มเต็มว่าไงเพื่อน ว่าไงแบบนี้ขอคืนหน่อยสิโอ้โห รับไปเลยกับเงินรางวัล สวัสดีครับผมมาพอผมสล็อตทุนหน่อยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะวันนี้ก็มาเล่นของค่าย PP นั่นเองหรือว่าแพ็กมาทริกเพย์ครับผมนะจัดไปกับเกม Sugar Rush ครับผมนะ จัดไปเลยครับผมทุน200 bet เริ่มต้นขอเป็น10ก็แล้วกันนะผม โอ้โหเปิดมาก็เกลือเลยครับผมนะ อ้าวเกลือยาวๆเลยเว้ย อ้าวลูกอมชมพูบวก ลูกกวาดสีชมพูจัดไปแล้วครับผมสีม่วงพูดผิดเอาใหม่แล้วกัน ว่าไงแบบนี้อ้าวมีส้มครับผม มีส้มว่าไงดาวเขียวจัดไปกับหัวใจแดงๆนะครับผมนะ โอ้โหจัดไปเลยครับผมในตัวแรกว่าไงครับ สวยงามกันไปเลยกับเงินรางวัลใน170 บาท โอ้โห เชดดาวเขียวกับมีแดงครับผม โอ้โหตามมาด้วยมีส้มสวยๆคูณ2มาแบบนี้ก็มีม่วงกับดาวเขียวครับผมโอ้โหไหลกันไปยาวๆแบบนี้หัวใจแดงแดงหรือเปล่า หัวใจส้มครับผมโอ้โหหัวใจส้มยาวๆคูณไปอีกเรียบร้อยนี่ผมโอ้โหคูณ16ผมมาแล้วว่าไงหมีม่วงครับผมนะ ว่าแล้วแบบนี้ก็จัดไปเลยผมลูกอมชมพู ยังมีลูกหวานมาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ผมนะรับไปเลยกับเมกล้าครับผม353 บาท เชดมีส้มว่าไง ตามมาด้วยหัวใจส้มส้มครับผมนะ โอ้โหลูกกาดผมหลุดไปแล้วผมไม่เป็นไรได้หมีส้มมาแทนนะผมตามด้วยหมีม่วงเบาๆโอ้โหหัวใจส้มสวยๆว่าไงแบบนี้โอ้ย มาครับผมมาลูกอมชมพูบวกหมีม่วงสวยๆลูกอมชมพูมาอีกแล้วครับผม โอ้โหตามด้วยหมีแดงไปเลยครับผมนะโอ้โหคูณ4ผมมาแล้วแบบนี้ลูกอมชมพูจัดไปคูณ10สวยงามโอ้โหในมาเช่นเคยครับผม จัดไปเลยผมกับเงินรางวัลใน250สตรามครับผม โอ้โหสตราแกเติมแล้วครับผมมายังมีสีลุ้นอีกหนึ่งตัว โอ้ยหมีแดงจัดไปเต็มเต็มครับผมนะตกลงมาสิเพื่อนอ้าวจัดไปหมีส้มสวยๆคูณสี่ยาวๆแบบนี้ ยังมีหมีม่วงครับผมนะ มาอีกหรือเปล่าโอ้โหรับไปเลยผมสตราแกเตอร์ มาครับผมฟรี10รอบว่าไงครับผมไหลยาวๆกันไปเลย โอ้โหเปิดมากับหัวใจสีส้มครับผมนะ มีแดงก็ไหลมาต่อเนื่องว่าไง โอ้โหเรียบร้อยดี เจ็ดเคมีส้มสวยๆครับผม โอ้โหดูทรงคงจะเกลือครับผมนะ เกลือไม่ได้ครับผมนะแบบนี้อย่าเกลือเด็ดขาดเพื่อน อ้าวจัดไปหมีส้มกับหมีม่วงครับผมนะ โอ้โห อะไรกันวะอ้าวหมีแดงสวยๆเพื่อน เกลือว่ะ โอ้โห ยาวไปยาวไปอ้าวลูกอมชมพูสวยงามไปเลยครับผมนะจัดมาอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่มีครับผม อะไรกันวะอ้าวมีม่วงสวยๆ ลูกกวาดลายยาวเป็นเลยสิ อ้าวเกลือแล้วครับผมรอบสุดท้ายว่าไงจบชัยกันไปเลยครับผม โอ้โห รับไปเลยกับเงินรางวัลรวม209 บาทนะผมนะ สรุปก็แล้วดูทรงคงจะเกลือครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ยหนอมือนี้ประมาณเถอะหนอ จัดไปลูกกวาดกับหัวใจบวกหมีม่วงครับผมนะยังมีลูกอมชมพูต่อเนื่องไปเลยหมีแดงว่าไงหมีแดงกับลูกอมชมพูว่าไง ไหลกันไปอีกครับผมโอ้โหมีแดงมาอีกเช่นเคยครับผมนะเช็ดเค อ้าวดาวเขียวว่าไงครับผม มีส้มก็สวยงามไปเลยตามมาด้วยลูกกวาดเต็มเต็มเลยครับผมนะ คูณไปอีกสิเพื่อนอ้าวดาวเขียวไหลมาต่อเนื่องไหลมาอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลต่อมา ดูทรงจากเกียร์แล้วนะครับผม อ้าวจัดไปผมมีส้ม ตามมาด้วยหมีม่วงบวกหัวใจเบลาเบลาครับผมนะ เช็ดขี้ลูกอมชมพู อ้าวจัดไปกับดาวเขียวครับผมนะ เรียบร้อยดี เช็ดเคแล้วไง อ้าวมีแดงสวยๆกับหมีม่วงครับผมนะ มันตรงอย่างนี้ตามมาด้วยดาวส้มกับเอาลูกกวาดอุ้ยอุ้ยดาวเขียวมาอีกครับผมนะ ไหลมาอีกสิเพื่อนโอ้โหมีม่วงเกือบเป็นแล้วครับผม อ้าวหมีม่วงกับลูกกวาดว่าไงครับผมมาตามมาด้วยดาวเขียวกับหมีม่วงเช่นเคยครับผมนะ อ้าวไหลมามีส้มแบบนี้ลูกกวาดก็แตกกันไปเลยสิครับผมโอ้โหมาแล้วครับผมไหลมายาวๆแบบนี้ไหลมายาวๆแบบนี้โอ้โห จบชัยกันไปเลยผม scatter ก็มาตัวเดียวผมนะ อะไรกันวะอ้าวมีม่วงครับผมสวยงามตามมาด้วยมีแดงหรือเปล่าอ้าวมีแดงกับมีส้มจัดไป จัดไปอีกเช่นเคยกับหมีม่วงครับผมมาดาวมาแน่นอนดาวส้มดาวส้ม ไหลลงมาอีกดาวส้มสวยงามกับหมีแดงครับผมโอ้โหมาเป็นคู่ยาวๆไปเลยคูณ8แบบนี้เรียบร้อยดีครับผมในจัดไป สวยงามกันไปเลยครับผมกับใน182 บาทครับผม ขอซื้อสตาร์แคสเตอร์ดีกว่าผมโอ้โหยังมีลูกกวาดมาอีกเช่นเคยผมไหลมาเลยผมมาไหลมาเหยียบดาวเขียวสวยๆผมคูณ12มีแดงมาหรือเปล่าโอ้โหได้เมกาไปเลยครับผมนะจัดเต็มจริงๆ โอ้โห330เมกาครับผมนะแล้วซื้อฟรีสตาร์ปินไปเลย 1,000 เบาๆ มานบ่ครับผมจัดไปอีก10รอบฟรีสตาร์ปินครับผมนะ มานบอมานบอแบบนี้โอ้โหไม่มีอะไรครับผมรอบแรกเกลือใหญ่เลย เกลือใหญ่ไปเลยครับผมนะ เกลือยังมาสอบใหญ่แท้ โอ้โหลูกกวาดมาแล้วผมตัวแรกครับผมนะ ตามมาด้วยดาวเขียวหรือเปล่าโอ้โหได้หัวใจ หัวใจก็ตามมาด้วยดาวเขียวโอ้โหดาวเขียวไม่แตกครับผม โอ้ยเนาะ แห้งนะครับผมดูทรงเนี่ย โอ้โหลูกกวาดจัดไปครับผม เช็ดเครอบสุดท้ายครับผมนะ โอ้โห เกลือจริงๆครับผมนะโอ้ยเนาะ เกลืออะไรทำไมมาก้อนใหญ่จังเลย เชดลูกกวาดสีม่วงบอกมีสีส้มครับผมนะ อ้าวตามเรื่องหัวใจสีส้มบอกมีแดงครับผมนะโอ้โหมีม่วงจัดไปเต็มเต็มว่าไงเพื่อน ว่าไงแบบนี้ขอคืนหน่อยสิโอ้โห รับไปเลยกับเงินรางวัลเมกา383ครับผมนะ ผมมีขอจบไปสำหรับนี้ดีกว่าผมไว้ว่ากันไม่ก่อนนะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.